Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too.
สวัสดีค่ะเด็กๆ เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ในช่วงนี้ทำให้เด็กๆกับคุณครูไม่สามารถมาพบกันได้ใช่ไหมคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เด็กๆมาทำความรู้จักกับคุณครูกันเลยนะคะ ห้องอนุบาล 3/3 ของเรานะคะ มีคุณครูอยู่ 3 ท่านค่ะ คุณครูชื่อคุณครูประภัยบาฤษีนะคะ หรือเด็กๆเรียกว่าครูเจี๊ยบค่ะ
คุณครูชื่อคุณครูนภาลัยสืบมากหรือเด็กๆเรียกว่าครูหยาค่ะ
Hello, my name is Teacher Lizelle. I will be your English and Math teacher.
เด็กๆจำชื่อคุณครูได้หรือยังคะ เอ๊ะคุณครูชื่ออะไรนะคะ เก่งมากเลยค่ะ คุณครูชื่อครูเจี๊ยบค่ะ
และคุณครูชื่อว่าอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เยี่ยมมากเลยค่ะครูหยาค่ะ
What is my name again? Good job! My name is Teacher Lizelle.
เด็กๆรู้จักชื่อคุณครูแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูก็อยากรู้จักชื่อเด็กๆเหมือนกันค่ะ รบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ อัดคลิปแนะนำตัวเองสั้นๆของน้อง ชื่อนามสกุลและชื่อเล่นของน้อง ส่งมาในไลน์อนุบาล 3/3 ของเราได้เลย เด็กๆจะได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ อย่าลืมนะคะ คุณครูรอชมคลิปน่ารักน่ารักจากเด็กๆอยู่ค่ะ
เด็กๆสามารถเตรียมความพร้อมก่อนมาโรงเรียนกันได้นะคะ โดยการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันต่างๆที่บ้านด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการแปรงฟัน
Brush our teeth.
อาบน้ำ
Take a shower.
แต่งตัว
Get dressed.
เก็บที่นอน
Keep the bed.
และที่สำคัญอย่าลืมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการอ่านหนังสือทบทวนบทเรียน
Read a book.
ที่คุณครูพูดมาทั้งหมดนี้มีเด็กๆคนไหนสามารถทำเองที่บ้านได้บ้างแล้วคะ ยกมือให้คุณครูดูหน่อย เก่งมากๆเลยค่ะ คุณครูฝากติดตามชมคลิปต่างๆ ทางช่อง MV Kids ของโรงเรียนด้วยนะคะสำหรับน้องๆอนุบาลก็จะมีความรู้ความสนุกให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ เช่น คณิตคิดสนุก ภาษาสนุก และนิทานสนุกๆจาก MV Kids Story และกิจกรรมศิลปะจาก Little Art ฝากติดตามด้วยนะคะ
ก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูขอฝากเด็กๆเรื่อง การสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกนอกบ้าน และหากจำเป็นต้องออกจากบ้านจริงๆ เด็กๆ อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไปด้วยทุกครั้งนะคะ เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ ก่อนรับประทานอาหารและหลังเข้าห้องน้ำนะคะ เด็กๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Now it's time to say goodbye, say goodbye, say goodbye. Now it's time to say goodbye, goodbye everyone. Bye bye.